อ้าวครับ ตอนนี้เรามาที่บ้านหอมเทียนนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารบ้านหอมเทียนสวนผึ้ง นี่ เรามาเที่ยวที่สวนผึ้ง ตอนนี้มาที่บ้านหอมเทียน นี่ครับ บรรยากาศภายในก็ร่มรื่น นี่ เดี๋ยวมาต้องมาซื้อบัตรที่ตั๋วจำนำลงจำนำ นี่ นี่ เข้าไปสำนักงานหอมเทียน นี่ บรรยากาศนะครับ นี่ อ่า บ้านหอมเทียนนี่ ครับวินเทจสไตล์แบบวินเทจวินเทจ นี่ อ่าถ่ายรูปให้เต็มที่เลยนี่สไตล์วินเทจอัดวิดีโอแล้วไปเลยนี่ นักท่องเที่ยวเรามากันหลายคนนะ นี่ อ่าไปหาถ่ายลงถ่ายรูปนี่ location โอ้นี่วินเทจเนี่ยเนี่ยโอ้โหแม่งอะไรเนี่ย นี่โอ้โหย้อนยุคย้อนยุคย้อนยุค นี่โอ้บรรยากาศดีนะครับ นี่ บรรยากาศ นี่มีผ้ากำม้าด้วย นี่ขายแล้วมั้งวะ นี่ นี่บรรยากาศโอ้โหแม่งตกแต่งสไตล์วินเทจ วันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะนักท่องเที่ยวจะน้อยนิดนึง เพราะวันจันทร์นี่ โอ้นี่นี่นี่เข้าไปชมนี่ นี่ของเล่นโบราณนี่สมัยเด็ก นี่เยอะแยะเลยโอ้โหนี่ นี่โอ้ยไอ้มดแดง ไอ้มดแดงอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนไอ้มดแดง นี่ครับโอ้โห นี่ นี่ดู ครับเราจะมาชมมาเที่ยว นี่ฮะ สไตล์ย้อนยุคนะย้อนยุค เฮงบวยอุ้ย เฮงบวยอุ้ย นี่นี่โอ้โห นี่ความฟินระดับสิบนี่โอ้โหนี่นี่นี่โอ้โหงามจับ งามจับนี่เออ นี่นักท่องเที่ยว นี่ครับ นักท่องเที่ยวนี่โอ้โหเนี่ย หกสิบบาทคุ้มไหมคุ้มนะครับ ร่มรื่นด้วยนี่ เด็กน้อยเด็กน้อยตูเติ้ล มึงอ้วกสองรอบนี่มึงกินอะไรเข้าไป นี่โยกม้าโยกม้า นี่สิงห์มอไซค์นี่ โอ้โหบรรยากาศ บรรยากาศดี นี่ป้ายสุขา นี่
แล้วน้องเติ้ลมา
นักท่องเที่ยว
ไม่เดินเข้าไป
เดินเข้าไปดินี่ข้างนี้ข้างบนน่ะ นี่ เดินชมเดินชม เอามานักท่องเที่ยวมา วันนี้เรามาบ้านเทียนหอมเร็ว เอาให้คุ้มเลยถ่ายให้คุ้ม นี่ นี่ป้าย นี่ป้ายโฆษณาน้ำดื่มรุ่น ไม่รู้กี่สิบปีไม่รู้ นี่ เดินชมไปเรื่อยๆครับ มากับตี๋ใหญ่ตี๋ใหญ่พาเที่ยวด้วยไม่ตั้งแคมป์อย่างเดียว นี่ โห นี่ครับ เออ นี่ ไอ้แก้วอยู่ไหนอ่ะ อ่านี่ถ่ายรูปโอ้กลิ่นอะไรหอมๆเดี๋ยวค่อยชมหน่อยได้กลิ่นอะไรหอมๆนี่เดินไป ดูไปนำขบวนไปปึ๊บ ตี๋ใหญ่ตั้งแคมป์นะครับ นี่โอ้ นี่โอ้ หอมหอม หอมเทียนนะหอมเทียน บรรยากาศ ข้างในนี้เราความฟินมาแล้ว นี่ความฟินความฟิน ความฟิน อืมโอ้โหถ่ายรูป ความฟินนะฮะ โอ้หอมจังเลย นี่ อือดู พื้นที่ภายในวันนี้เป็นวัน วันจันทร์นะฮะคนก็ไม่ค่อยมีก็ดีเหมือนกัน location ก็สวยถ่ายรูปก็สวย นี่ นี่ครับ สนใจอะไรเลือกช็อปได้ นี่ นี่ โอ้ จ้านี่นักท่องเที่ยวโผล่มาแล้วหนึ่งตัว น้องอ้วนโอ้ยโอ้ยคนเดิม นี่โอ้โห ครับนี่ อ่า อันนี้โอ้นี่ความฟินระดับสิบ สวยงามตามท้องเรื่อง อ่า นี่ครับเทียนหอมสวยๆนะ นี่ตะเกียง ก็มี โคมไฟตรงกงตะเกียงนี่โอ้ย้อนยุค ดูแล้วได้ feel มากนะครับ ดูแล้วได้ feel มากนี่ อืม นี่ ได้ feel มาก นี่ครับโอ้โหจ้าไหม เป็นไงสนุกไหม น้องตูเติ้ล
ไม่หนุก
น้องตูเติ้ล
ไม่
ไม่สนุกมึงกลับไปนั่งรอที่รถ
ไม่
นี่
ไม่
เราก็ชมของเราไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นี่ไม่มีตัดนะไปเรื่อยๆของสวยๆงามๆนี่ครับป้าน้อยบางแค นักท่องเที่ยวของเรานี่ แม่ลูก นี่แม่ลูก แม่ครัวเรานะเจ๊มักอิ่มจังตั้งอยู่ครบเหมือนเดิม นี่ฮะ นี่โอ้โห ความฟินระดับสิบ นี่ เคยมาเมื่อสิบปีที่แล้ว รู้สึกว่า ก็ยังเหมือนเดิมนะความฟินความสวยความอะไรพวกนี้ นี่ ตี๋ใหญ่ไม่ใช่มาตั้งแคมป์อย่างเดียวนะตี๋ใหญ่มาเที่ยวด้วย นี่ไปตี๋ใหญ่ชักก็เมื่อยแล้ว เดี๋ยวจะไปหาชาเขียวมัทฉะแดกเขาหน่อย
ไม่มีไม่เห็นร้านกาแฟไปแม่ไป
มีมีอยู่ข้างในเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ นี่ไปต่อครับตอนนี้บ้านหอมเทียนสวนผึ้ง นี่ เอ๊ะกาแฟมันขายเขาขายอยู่กันตรงไหนครับกาแฟ
กาแฟด้านบนเลยค่ะ
อ๋อด้านบนใช่ไหมโอเค ไปเดี๋ยวไปหากาแฟกาแฟดื่มกันหน่อยล้างสมอง นี่ครับเราก็มาที่ซุ้มของร้านที่ระลึกสวนผึ้ง นี่ก็ดู ครับตี๋ใหญ่พามาเที่ยวด้วยมาดูมาชมครับโอ่งมังกร นี่โอ้โห ความฟินความฟินความฟิน ความฟิน อ่า สวยงามครับ ไปก่อน กินชาเขียวกันนี่ชาเขียวไม้กระบอก บอกนี่เดี๋ยวกลับไปบ้านเราทำอะไรได้วะเนี่ย กระบอกนี่เท่าไหร่แก้วอะไร
ห้าสิบ
อ่า
น้ำหนู เนี่ยกินเลย
นี่อ่ะพอละ